วันเด็กกันอย่างสนุกสนานหลายคนได้ของขวัญกลับบ้านมากมายนะคะแต่ว่าดิฉันไปที่โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็เป็นเด็กชาวไทยภูเขาเด็กที่นั่นต่างก็รอของขวัญชิ้นสำคัญในชีวิตค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไกลมากค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นของขวัญที่สามารถกำหนดอนาคตของพวกเขาได้ด้วย
เรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่บนดอยแม่สลอง เด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นชนเผ่าต่างๆ ทั้งจีน อาข่า มูเซอร์ ลีซอ ม้ง เย้า และไทยใหญ่
ที่นี่คือโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายอยู่ห่างจากชายแดนไทยพม่าประมาณ14กิโลเมตรค่ะที่ตำบลแม่สลองในมีโรงเรียนอยู่ไม่ต่ำกว่า10โรงเรียนนะคะแต่เฉพาะโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งแห่งนี้เด็กนักเรียน 1,193 คนเป็นชาวไทยภูเขาที่อยู่กันหลากหลายชนเผ่าประมาณ6ชนเผ่าด้วยกันนะคะเป็นชาวไทยภูเขา 100% ค่ะและครึ่งหนึ่งของเด็กในโรงเรียนกำลังเกิดปัญหาอนาคตทางการศึกษาแล้วก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าเขายังไม่ได้รับสัญชาติไทยค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งเปิดเผยว่าหากเด็กเหล่านี้ไม่ได้รับสัญชาติไทย โอกาสในการได้เรียนต่อในระดับอุดมศึกษาแทบไม่มีเลย เนื่องจากส่วนใหญ่ฐานะยากจน ขณะที่หลายคนการเรียนสูงสุดคือชั้นป.6 หรือม.3 ตามสภาพของแต่ละครอบครัว
ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างม.6 นะครับม.6 ที่จะไปศึกษาต่อ พอเขาขาดสัญชาติจะขาดในเรื่องของทุน ทีนี้ต้องใช้ทุนตัวเองเรียนต่อ พอใช้ทุนตัวเองเรียนต่อก็ไม่มี
ไม่ไหว
ครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีเช่นไปรับจ้างไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปอะไรคือที่จริงเด็กเขาเรียนเก่งนะครับบางคนนี่เสียดายเลยแหละครับ
เห็นว่าพ่อกับแม่ได้สัญชาติแล้วทำไมมะลิถึงยังไม่ได้
เขาบอกว่าให้พวกหนูไปยื่นคำร้องว่า คือแบบพ่อแม่มีแล้วทำไมหนูไม่มีอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าให้พวกหนูไปตรวจ DNA พวกหนูก็ไปคือพวกหนูจนค่ะไม่มีตังค์พวกหนูก็ยืมเขาไป ผล DNA ออกมาว่าเป็นลูกของแม่จริงค่ะ 99.9% จากนั้นก็ไปยื่นที่อำเภอต่อค่ะว่าเขาส่งมาแล้วเราเป็นลูกของแม่จริง แล้วทำไม แล้วเขาก็บอกให้รอค่ะพวกหนูก็รอมา2 ถึง 3 ปีแล้วเขาเพิ่งทำให้
ก็เคยคิดว่าจะเรียนเป็นครูครับ แต่ว่าผมถามครูคณะครูในโรงเรียนนะครับว่าครูครับถ้าผมไม่มีสัญชาติไทยผมจะเรียนเป็นครูได้ไหมครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีเขตพื้นที่เขามาตรวจ ถ้าตรวจเจอว่าไม่มีสัญชาติเขาบอกว่าไม่ได้
การไม่มีสัญชาติจะส่งผลยังไงกับหนูในอนาคตคะ
ก็คงจะเป็นเรื่องการเรียนนะคะเพราะว่าอย่างครอบครัวหนูก็ยากจนนะคะยิ่งถ้าไม่มีสัญชาติแบบนี้การขอทุนการศึกษาหรือว่า กู้ยืมเงินก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนที่จะกู้ยืมเงินหรือว่าขอทุนการศึกษาส่วนมากต้องได้สัญชาติไทยเท่านั้นค่ะ ก็บางทีก็เสียใจอะค่ะเพราะว่าตัวเองก็อยากเรียนเนี้ยค่ะอยากเรียนอยากทำงานดีๆเลี้ยงพ่อแม่ค่ะแต่ว่า ทางเลือกมันมีแค่นี้ค่ะ อยากจะบอกว่า ถึงแม้ว่าพวกหนูจะไม่มีสัญชาติแต่พวกหนูก็เกิดบนแผ่นดินไทยค่ะ รักแผ่นดินไทยเท่าๆกับที่คนอื่นเขารักกัน อยากมีอาชีพดีๆมากกว่านี้แล้วก็ สงสาร น้องๆรุ่นต่อๆไปอะค่ะที่เขาจะต้องมา เจอกับชะตากรรมเดียวกันค่ะ
เด็กกลุ่มที่ได้พูดคุยนะคะคุณกรุณาเป็นเด็กเรียนดีเกรด 3 กว่าทั้งสิ้นแต่ว่าอนาคตก็จะหยุดแค่ม.6 เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเรียนต่ออุดมศึกษาได้เพราะอะไรเพราะไม่สามารถกู้กองทุน
ใช่ค่ะ ค่ะ